เจ้าหน้าที่ปูพรมเร่งค้นหาผู้สูญหายอีกสองรายเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตกระดาษทิชชู่ที่สระบุรีพร้อมส่งร่างผู้เสียชีวิต แปด ศพตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลหลังสภาพศพไม่สามารถระบุตัวตนได้ จากกรณีเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสิบแปด ที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตกระดาษทิชชู่ซอย แปด นิคมเหมราชหมู่ สี่ ตำบลบัวลอย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เป็นเหตุให้มีพนักงานได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบหก ราย เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิต แปด รายสูญหาย สอง รายตามที่ได้รายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดเช้าวันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม หกสิบแปด ทีมข่าวได้ลงพื้นที่เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตกระดาษทิชชู่พบยังมีควันไฟลอยออกมาจากตัวอาคารมีรถดับเพลิงจอดอยู่ภายในบริษัทสามคันมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องอยู่ที่ในเต็นท์กองอำนวยการที่ด้านหน้าตัวอาคารโรงงานที่ถูกไฟไหม้ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เดินสำรวจรอบตัวอาคารความเสียหายและความมั่นคงอาคารที่ถูกไฟไหม้พบอาคารทรุดตัวเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้สูญหายพบร่างแล้ว แปด ศพยังคงเหลืออีกสองรายที่ยังค้นหาไม่เจอสภาพศพถูกไฟไหม้เกรียมทั้งหมดไม่สามารถระบุตัวตนได้ และเตรียมให้รถแบ็คโฮเข้ารื้อภายในโรงงานที่ขวางและตักเชื้อเพลิงเช่นกระดาษม้วนใหญ่ออกมานอกอาคารเพื่อไม่ให้เกิดควันไฟ ด้านนายสันทัดรันดาเว นายอำเภอหนองแคให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้จะปูพรมเร่งค้นหาผู้สูญหายอีกสองรายให้พบในวันนี้ และเร่งดับไฟที่ปะทุให้ได้โดยเร็วส่วนสาเหตุยังไม่ทราบแต่เบื้องต้นทราบว่าไฟได้ลุกไหม้ภายในโรงงานซึ่งไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเพราะภายในโรงงานมีกระดาษเป็นจำนวนมากวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองแคได้เชิญญาติผู้สูญหายพร้อมส่งร่างผู้เสียชีวิตตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลภายในวันนี้ให้แล้วเสร็จส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งแปดศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจส่วนค่าความเสียหายยังไม่ทราบความเสียหายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวอาคารโรงงานยืนยันพบร่างผู้เสียชีวิตแล้วแปดศพยังเหลืออีกสองรายที่ยังไม่พบร่าง ส่วนสิทธิผลประโยชน์อยู่ในความดูแลของโรงงาน ซึ่งเป็นห่วงร่างผู้สูญหายอีกสองรายจะเร่งหาให้พบภายในวันนี้ส่วนโครงสร้างตัวอาคารทางด้านโยธาและแผนผังจังหวัดสระบุรีจะเข้าตรวจสอบความมั่นคง โดยการทำงานของเจ้าหน้าที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนกับโครงสร้างอาคาร ส่วนโครงสร้างตัวอาคารที่ถูกไฟไม่ต้องรอการประเมินของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งวันนี้ ทำงานง่ายกว่าเมื่อวานเนื่องจากไม่มีเพลิงไม่รุนแรงแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้แล้วต้องเรียกผู้ประกอบการโรงงานทั้งหมดภายในอำเภอหนองแค เข้าร่วมประชุมเรื่องความปลอดภัยภายในโรงงานโดยถอดบทเรียนจากโรงงานแห่งนี้ ในส่วนความปลอดภัยในโรงงานที่ถูกไฟไม่มีความปลอดภัยตามมาตรฐานอยู่แล้วเพียงแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้รวดเร็วไฟไม่รุนแรงส่วนต้นตอเพลิงไม่น่าจะเกิดขึ้นที่สายผลิตเพราะเพลิงไม่เร็วเนื่องจากมีกระดาษเป็นจำนวนมาก